ติดปกตินะ นี่โอ้ลมแรง นี่อันนี้มันติดนะครับ อืมไฟแช็กนี่ก็ ลมแรงเหลือเกิน อันนี้มันติดปกตินะครับ แก๊สไม่หมดนะแก๊สมีเยอะนี่เต็มบ้อง แก๊สเต็มนะครับ เอามึงจุดอันนี้ได้มึง คือมึงขึ้นมาได้ ไม่งั้นเดี๋ยวกูจะลงไปส่ง มันติดนะครับทุกคนไปแชร์อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวกู
นี่เดี๋ยวจุดได้ดู
เฮ้ยเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย ครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมา ที่ห้าง นะครับ ก็ที่นี่ก็มีความอาถรรพ์อยู่นะ เกิดเรื่องเกิดราวนะครับ หลายอย่างนะทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ ผมมาที่นี่ช่วงเวลา กลางคืนก็จะเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยแจ็ค
ฮะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกัน
เออ
เอามึงมาได้ไงอ่ะ
กูเดินมากูเดินมาทางนู้นอ่ะโคตรไกลเลย โคตรเหี่ยวข้าวอ่ะ
ไม่มีข้าวดิไม่ได้เอาข้าวมาเนี่ย
แล้วเข้ามาละ
ว่ามานั่งห้างธรรมดานี่แหละ เขารู้จักกับผมนะทุกคน เขารู้จักกับผม แล้วจะให้ช่วยยังไงอ่ะ
ก็เหี่ยวข้าวอ่ะเดินกลับไม่ถูกอ่ะ
อยู่ข้าวเดินกลับไม่ถูก
ตอนนี้กำลังหลงอยู่อ่ะ
จะให้ไปส่งเหรอ
เออหลงอยู่เนี่ยเดิน จะเดินเดินโคตรเหี่ยวข้าวอ่ะ
ไม่มีข้าวเขาบอกว่าเขาหิวข้าว เขารู้จักกับผมนะเขาเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ เขาบอกว่าเขาหิวข้าว ไม่ได้เอาข้าวมาเลยอ่ะ
เดินกลับไม่ถูกอ่ะหลง
เดินกลับไม่ถูก
เออ
จะให้ไปส่งเหรอ
เออไปส่งหน่อย
ยังไม่ว่างเลยอ่ะ ว่าเดี๋ยวค่อยไปส่งได้ไหม
ได้ ขึ้นขึ้นไปเที่ยวได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา เอางี้เดี๋ยวบอกทางให้เอาไหม
ได้ ไปทางไหน
ก็เดินเดินตรงไปแล้วข้ามห้วยใช่ป่ะ
เออ
ข้ามห้วยปุ๊บอะมันจะมีทางแยก
เออ
ทางแยกอะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลยมันจะถึงหมู่บ้านแล้วน่ะ
เออโอเคโอเค
ไป
ไปแล้ว
มันมาได้ไงวะเนี่ย บ้าๆบอๆทุกคน ไปไหนละ อยู่ๆมันก็มานะทุกคน ก็มันบอกให้ <laughs> มันบอกว่ามันหิวข้าวอ่ะ แล้วจะให้ผมไปส่งครับ เฮ้ย เสียงเหมือน เสียงเนี่ยเหมือนเสียงเดินกลับมาเลยทุกคน นั่นไงมันเดินกลับมาแล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะ เดินไปคิดแค่นิดเดียวมันยังไม่ถึงห้วย จะไปถูกได้ไง
เอ้ยเดินกลับไม่ถูกว่ะ
ฮะ
เดินกลับไม่ถูก
มึงเดินกลับไม่ถูก
เออเดินกลับไม่ถูก
มึงเดินไปแค่นิดเดียวมันจะถึงที่ไหนมันยังไม่ถึงห้วยเลย แล้วมึงจะไปไงต่อเนี่ย
กูก็ไม่รู้กลับไปส่งไงดิ เดินกลับไม่ถูก
มานี่ดิมาคุยกันตรงนี้ดิ
ฮะ เดินกลับ
เออมึงมึงมาทำอะไรในป่าเนี่ย มาเที่ยวป่า
เออมันเที่ยวป่า
แล้วกระเป๋ากระเป๋าอะไรของมึงเอาไปไหนอ่ะมึงไม่มีกระเป๋าอ่ะ
เดินในป่า ทิ้งหมดแล้ว
ฮะ
ทิ้งหมดแล้ว
ทิ้งหมดแล้ว
เออ
โอ้มันทิ้งกระเป๋ากระเป๋าอะไรหมดเลยทุกคน เอางี้ เดี๋ยวหาไฟแช็กกัน จุดไฟแช็กกูดูดิ
จุดไปแช็คเดิน
เออมึงจุดติดเนี่ยขึ้นมา
แล้วจุดติดอะไรขึ้นไป
เออมึงจุดไม่ติดไม่ต้องขึ้นมา
โอเคโอเค
เอามึงจุดให้กูดูดิ เอาไปไหนแล้วไปเก็บดู
เอาไปแช็คไม่ติดดู แช็คไม่ติด
เฮ้ยไฟแช็กยังดีอยู่ เป็นไรอ่ะแก๊สหมดเหรอ
เออแก๊สหมด
แก๊สจะหมดได้ไงครับทุกคน
จุดไม่ติด
ผมเนี่ยยังจุดติดเดียว ไม่ใช่แล้วนะแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ
มีน้ำเปล่า
น้ำมีอยู่
ก็น้ำหน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บเออได้เดี๋ยวเอาน้ำให้แป๊บนึง เฮ้ยมันหายไปไหนวะขวดน้ำกู เฮ้ยมีแต่มาม่าเอาเปล่า
อ๋อมามาหิวโคตรหิวเลย
โคตรหิวเลยเอามาม่าไปกินกันเอา
อ่ะ เข้าใจ
มึงนั่งกินตรงนั้นแหละยังไม่ต้องไปไหน มันหิวจริงหรือเปล่า เหมือนมันจะหิวจริงอะทุกคน ดูมันกินนะทุกคน มันรีบมากๆเลยอันนี้หิวหนักเนี่ย มันหิวจริงอะ มันรีบกินมากเลย มันว่าเป็น คนในหมู่บ้านจริงๆไม่รู้ทุกคน ว่าจะเป็นไปได้นะครับ เป็นคนในหมู่บ้านจริงๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ได้รับเสมอไปนะครับ ดูจากการกินเนี่ยหิวมากๆเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะจุดไฟแช็กได้ เนี่ยข้อนี้ผมเป็นข้อสงสัยของผม เมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ลองจุดดูด้วย แต่ไฟแช็กของผมเนี่ยจุดได้ จุดได้ปกตินะครับ ผมเนี่ยไม่เคย เดี๋ยวมีอีกอัน ไฟแช็กมีอีกอัน เอออันนี้มันจุดได้ปกตินะทุกคน ไม่เสียนะครับอันนี้จุดได้ นี่ผมพกน้ำรองมาไว้ เดี๋ยวจะให้มันจุดอีกอันหนึ่งจุดได้ไหม พอมันจุดได้เนี่ยผมจะกลับไปส่งมันเนี่ย มันจะเป็นคนจริงๆก็ได้ ร้อยมันกินเสร็จเลย กวนน้ำผมเนี่ยตกหายไปที่ไหนไม่รู้ เฮ้ยอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเมื่อกี้หาไม่เจอทุกคน เจอแล้วเจอน้ำแล้วเมื่อกี้หาไม่เจอ หลบอยู่ในกระเป๋าอยู่ข้างใต้กระเป๋า
โยนมาเลย
โยนมาเอามึงกินน้ำอ่ะ
เฮ้ย
แตกเหรอ โดนอะไรแตก ดูมันหิวมากๆเลยกินแบบ รีบกินเลย ค่อยๆกินแล้วมันวางติดคอเฮ้ย โอ้ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ มันมาไม่เหมือนคนเดินป่าเลยมาแบบ นะเหมือนกำลังไปไล่ไปนามากกว่านะ เอาไงตอนเนี้ยเดี๋ยวขึ้นมาเหรอ มีแรงขึ้นมาหน่อยเนาะกินกินอะไรไปมีแรงขึ้นมาหน่อยอ่ะ มึงอดมากี่วันละ
สามวันละ
สามวัน
สามวัน
เออตอนกลางคืนมึงทำไงอ่ะ
ก็นอนอยู่ในป่า
นอนมืดๆอยู่งั้นอ่ะ
เออนอนมืออยู่ โคตรไกลลงเหมือนจังนู่น
อืม
เดินตรง ลงไปทางโน่นอ่ะ เดินเอ้ย
อันนี้มึงจะเอาไงต่อ
ก็ ไม่รู้ดิ
ฮะ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
เออไม่รู้
มึงจะขึ้นมาเที่ยวหากูไหม
ขึ้นไปได้หรือเปล่า
โอ้คือกูไม่อนุญาตอ่ะกูไม่อนุญาตถ้ามึงจุดไฟแช็กติดอ่ะกูให้มึงขึ้นมาได้
จุดไฟแช็กติดเลยก่อไฟให้ดูเปล่า
ฮะ
จุดติด
มึงจุดติดเหรอ
เออ
จุดให้กูดูดิ ไหนจุดดิ
จุดไม่ติดดูไฟแช็กเออ มันหมด
เอาไหนมึงบอกว่าเมื่อกี้จุดได้อะไฟแช็กแก๊สมึงหมด
เออไฟแช็กแก๊สหมด เนี่ยมันหมด
เอามึงโกหกนี่หว่าเอามึงเอาอันนี้ไป จุดดิ มึงจุดได้เนี่ยมึง อ่าเดี๋ยวกูจะลงไป นี่อันนี้มันติดนะอันนี้มันติดปกตินะ นี่โอ้ลมแรง นี่อันนี้มันติดนะครับ อืมไฟแช็กนี่ก็ ลมแรงเหลือเกิน อันนี้มันติดปกตินะครับ แก๊สไม่หมดนะแก๊สมีเยอะนี่เต็มบ้อง แก๊สเต็มนะครับ เอามึงจุดอันนี้ได้มึง คือมึงขึ้นมาได้ ไม่งั้นเดี๋ยวกูจะลงไปส่ง มันติดนะครับทุกคนไปแชร์อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะโยนให้มึงนะ นี่ทุกคน ติดนะครับไปเช็คติดปกตินะเอามึง จุดดิ มึงจุดติดมึงเดี๋ยวกูจะลงไปเอา
โอ้
เอามึงรับไม่ดีอะ
แน่เดี๋ยวจุดได้ดู เอา
เฮ้ยเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย
เอา
แก๊สไม่หมดแล้วอันเนี้ยหัวมันก็ไม่เด้งด้วย แก๊สมีเต็มที่เมื่อกี้ ไม่ติดอ่ะมึงจุดไม่ติดอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ใช่แล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมยังจุดติดเลย
จุดนี้
เมื่อกี้ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ติดอยู่เลยมันไหลแช็คเหลือเกิน ไม่ไม่ติด
ติดว่ะ
จะบอกว่าเสียอีกดิ
ฮะ
กูไม่มีเลยนะกูมีแค่สองอันนะ
นี่ไม่เดินกลับไปส่งเหรอ
ฮะ
ไม่เดินกลับไปส่งเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
อืมยังไม่ว่างเลย ต้องโกหกเขาว่าไม่ว่างครับทุกคนเขาจุดไฟแช็กไม่ติดเนี่ย
อย่างนั้นเดิน
มึงมึงเดินไปทางไหนตะวันขึ้นมึงเดินไปเลย อย่าเดินไปตะวันตกนะ
เออเดินเดินไปแล้วนะ
ตะวันขึ้นน่ะยังไงเดินไม่ก็ถูก ไม่หลงแน่นอน ปล่อยเลยมึงไป แล้วก็มึงพยายามฟังอ่ะ มันไปแล้วทุกคน ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะลงไปแล้วนะ โอ้มันทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่นะครับ จุดไฟแช็กผมจุดก็ติดนะแต่เขาจุดไม่ติดเนี่ยมันผิด มนุษย์มนานะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไป นะ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามาอีกเนี่ยคือไม่ใช่แล้วนะ มันกลับสองรอบแล้วกลับไม่ถูกก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว
เฮ้ย เดินกลับไม่ถูกวะ ทางไหนวะ
มันมาแล้วทุกคน มันบอกมันกลับไม่ถูก
เดินกลับไม่ถูกว่ะ
ฮะ
เดินกลับไม่ถูก เอาไปส่งกูได้
เออกลับไม่ถูกมึงก็ตายอยู่ในป่านี่แหละ
เอาไปส่งกูได้กูเดินกลับไม่ถูกเฮ้ย ลงมาดิลงมา
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงดูแต่กูทำไมเล่า
กูเดินกลับไม่ถูก
เอากูไม่ลงอ่ะ
ก็ลงมาดิ ลงมา กลับไม่ถูก
เฮ้ยมึงจะพังห้างกูเหรอ เฮ้ย เฮ้ยห้างกูจะพังเฮ้ย เฮ้ย มึง กูจะตกห้างนะเนี่ยมึงทำแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายโยนของขึ้นมา
มาก็ไปตรงไร เดี๋ยวกันไม่ถูก
มึง ให้ผมประสงค์ไม่ได้แล้วจะมาโมโหใส่ผมได้ไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงวะเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงเหรอ จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
ฮะ จริง
เฮ้ยเฮ้ยห้างมันจะพัง ก็บอกว่าห้างมันจะพังจะดึงทำไมเล่า นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ
กลับไปส่งกูหน่อย
เอาไปดึงทำไมเล่าเดี๋ยวห้างมันจะพังเนี่ย
กลับไปส่งกูหน่อย
ผมบอกว่ายังไม่ว่างแล้วยังไม่ว่างเนี่ยไม่ฟังกันแล้ว
ก็เดินกลับไม่ถูก ลงไม่สามคืนสามวันแล้วเนี่ย
รู้งี้ไม่น่าเอาของให้กินเลยนะครับทุกคน ไปไกลๆเลยไป ไม่ต้องมายุ่งแถวนี้
ก็ได้
เฮ้ย จะพังห้างผมอะทุกคน ไปเลย มันไปมันก็เดินวนอยู่แถวเนี้ยดู ไม่ไปจริงๆสักที เออมึงไปทางนั้นมันถูกเปล่า มึงต้องไปทางนี้
นาย
ทางนู้น ก็จะมาโมโหใส่กันได้ไงเล่าไม่ให้ไปส่งไม่ได้อะ เออมึงจะโยนอะไรมา
กลับไปส่งก็ไม่กลับไปส่ง
โมโหผมแล้วนะทุกคน
ก็ได้วะ
ปิดไปผิดทางแล้วนะไม่ใช่คนละทางกันแล้วไปเลย ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับทุกคนนะ แต่ผมก็พร้อมจะรับมือนะครับ คือบอกให้ผมเนี่ยไปส่งไม่ได้แล้วจะมาโมโหใส่ผมได้ไงครับ นะ มันไม่ใช่ คนปกติทั่วไปหรอกทำแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนก็ถ้ามันมาอีกเนี่ยผมจะไล่มันกลับอีก แล้วผมจะไม่ให้ขึ้นมาบนห้างนะครับ